ครับ สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันที่ยี่สิบเอ็ดครับเดือนสิบปีหกสามครับตรงกับวันพุธนะครับผมอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมในช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดติดตามครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจครับแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปครับผมครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเลขของเราครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับมาดูสถิติครับวันที่สิบเก้า ยี่สิบที่ผ่านมานะครับ ครับชุดสองตัวหนึ่งแปดของแอดก็จับหลุดไปก็ขออภัยมาในที่นี้นะครับผมแต่ชุด ชุดสามตัวครับมีอยู่ในตารางตรงนี้นะครับผม ชุดสามตัวน้อยธรรมดานะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับมีครับมีหนึ่ง มีห้ามีเจ็ดครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยนะครับผม นี่ครับสองตัวครับใครจับ เล่นตรงนี้ถูกก็ยินดีด้วยครับผมกับชุดสามตัวตรงนี้ครับแอดจับ ตรงนี้หลุดตรงนี้ไปก็แต่ก็ยังอยู่ในตารางที่แอดจับให้ตรงนี้ครับผม ครับใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีครับกับที่ผ่านๆมานะครับมาดูแล้วครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีเลขอะไรบ้างครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับผม ครับใคร ไม่ก็ช่องทางติดต่อกันดูกันตรงนี้เลยครับผม ชุดสองตัวชุดสามตัว ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเข้าหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับผมนี่ครับใครว่าจะมาครับชุดสองตัวนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ สามตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ใครไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้แค่สามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองครับ จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันพุธที่เอ็ดครับเดือนสิบปีหกสาม ครับนี่ครับช่องทางติดต่อครับดูกันตรงนี้ครับผมครับ สำหรับ ท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรแอดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ